เดินผ่านมานะครับ ก็เจออยู่ผ่านตาอยู่ พอประมาณนะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็พามาชมต้นกระบกนะครับ ที่มีอายุ ออกผล ที่สมบูรณ์นะครับ ต้นทรงสวยเลยนะครับ ต้น มันอาจจะ เกิดมานานนะครับ แต่ว่า ลักษณะที่เกิดกับไม้หลายชนิดก็มักจะ ไม่ค่อยสูงนะครับ แต่ก็อายุเยอะนะครับ ต้นอาจจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ดูลักษณะแต่ว่ามีอายุนะครับ เกิดบน เขาหินทรายนะครับ มันก็เลยเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ แล้วก็บวกกับต้นที่อาจจะ หมดโตนะครับ เรียกว่าแคละแกนพวกนี้นะครับ แต่ก็ให้ทรงที่สวยเลยนะครับ ไม่โตขึ้นอีกนะครับ <coughs> มีแต่แก่ลงอย่างเดียว นี่ครับผลลูกมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ผลกระบอกนะครับ สุกก็จะร่วง บนลานหินเห็นชัดเจนนะครับ ปลูกประดับให้สวยเลยครับ ทรงอย่างนี้กำลังพอดีนะครับ ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มาที่จะตัดแต่งได้ สวยงามสบายนะครับ สูงจากพื้นดินนี่ ประมาณ 1 2 3ไม่เกิน 6 เมตรนะครับ ใน 6 เมตรนี่คือยอดนะครับ แต่หลักๆนี่จะประมาณ 4 เมตร 50 นะครับ ความสูง จากพื้นถึง ภาพโดยรวมด้านบนนะครับ